Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Deva Natural ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับคนทำงานนะครับผมที่ตอนนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Deva Natural นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ OEM นะครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสินค้าที่เป็น OEM เนี่ยแตกต่างไปจาก Retail Box ที่วางจำหน่ายทั่วโลกอย่างไรบ้างนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เป็น OEM ว่ามันเอาไว้สำหรับการใช้งานในกลุ่มไหน และก็มีความแตกต่างจาก Retail Box ยังไงบ้างนะครับผมก่อนอื่นเราต้องบอกเลยว่าสินค้าล่าสุดนะครับของทาง Deva Natural นะครับที่เป็นสินค้า OEM ก็จะเป็นกลุ่มของการ์ดจอทำงานนะครับทั้งในตระกูลของการ์ดจอ NVIDIA Quadro นะครับผมและก็การ์ดจอที่เป็น AMD FirePro ทุกรุ่นนะครับผมก็จะเป็นสินค้าแบบ OEM แล้วนะครับสำหรับคำว่า OEM นะครับมาจากคำว่า Original Equipment Manufacturer นะครับก็ยกตัวอย่างในส่วนของการ์ดจอแล้วกันนะครับผมสำหรับ OEM ครับก็จะเป็นโรงงานสำหรับการผลิตการ์ดจอนะครับผมแล้วก็ สั่งทำนะครับตามออเดอร์นะครับจากแบรนด์ต่างๆ ที่สั่งทำเข้ามานะครับ เมื่อทำการ ผลิตเสร็จสิ้นนะครับ ตามสายการผลิตก็จะมีการส่งไปให้แบรนด์ต่างๆนะครับ ไปตีแบรนด์นะครับ หรือว่าไปแพ็กเกจนะครับ ก่อนที่จะนำไปวางจำหน่ายทั่วโลก นั่นหมายความว่าสินค้าข้างในนะครับของ OEM กับ Retail Box มีคุณภาพไม่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าสินค้า OEM เป็นสินค้าเกรด B เป็นสินค้ามือ 2 จริงๆไม่ใช่ครับ สินค้า OEM เป็นสินค้า 100% ของแท้มาจากโรงงานนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามี ลักษณะการวางจำหน่ายที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้เรามีในส่วนของแพ็กเกจนะครับระหว่าง Retail Box แล้วก็แพ็กเกจที่เป็น OEM นะฮะมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจที่เป็น Retail Box ครับวางจำหน่ายทั่วโลกนะครับผมเป็นมาตรฐานเดียวกัน สังเกตได้ว่าตัวลายกราฟิกก็จะมาพร้อมกับสีสันที่ค่อนข้างสวยงามครับมีบอกลายรุ่นมีการตกแต่งลายสีสันนะครับ ด้านหลังมีรายละเอียดต่างๆฮะมีรูปการ์ดจอมีฟีเจอร์ต่างๆ ก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามครับเหมาะสำหรับการแพ็กเกจวางจำหน่ายนะครับส่งไปยังประเทศต่างๆนะครับหรือว่าการวางจำหน่ายตามหน้าร้านห้างร้านต่างๆนะครับผมส่วนการ์ดจอที่เป็น OEM ครับจะมี การ์ดจอเปล่าๆนะครับไม่มีกล่องนะครับซึ่งจะไม่มีแพ็กเกจครับซึ่งในส่วนนี้เหมาะสำหรับการนำไป อัปเกรดสเปคคอมนะครับหรือว่านำไปประกอบคอมใหม่โดยเฉพาะนะครับผมหรือว่า เอาไปให้แบรนด์ต่างๆนะครับนำไปประกอบเป็นคอมแบรนด์นะครับโดยที่มุ่งเน้นการใช้งานของการ์ดจอนะครับไม่คำนึงถึงในส่วนของกล่องแพ็กเกจสวยงามนะครับผมและนี่เป็นความแตกต่างครับว่าทำไมการ์ดจอ OEM นะครับจะมีราคาที่ถูกกว่าการ์ดจอที่เป็น Retail Box ที่วางจำหน่ายกันอยู่นะครับและในเมื่อการ์ดจอแบบ OEM นะครับเป็นการ์ดจอเพียวๆไม่ได้มาพร้อมกับกล่องแพ็กเกจครับสำหรับการจัดจำหน่ายนะครับหรือว่าการวางจำหน่ายของทาง Deva Natural เนี่ยก็จะมีการนำกล่องแบบพิเศษนะครับมาแพ็กเกจให้นะครับสำหรับคนที่ ต้องการในส่วนของกล่องแพ็กเกจครับหลายๆคนนะฮะที่ได้ติดตามวิดีโอกันไปก่อนหน้านี้นะครับผู้บริหารของเราได้เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับมันเป็นกล่อง สำหรับการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าใช้ต้นทุนในการผลิตใช้ทรัพยากรในการผลิตที่ค่อนข้างต่ำนะครับผมมาในรูปแบบกล่องที่เป็นแบบธรรมดาเลยครับ สามารถ reuse ได้ด้วยนะครับผมก็ช่วยลดโลกร้อนนะครับผมในส่วนนี้ สำหรับตัวกล่องนะครับก็จะมี 2 สีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดแตกต่างกันยังไงหรือว่าระหว่างกล่อง 2 สีนี้นะครับ เรามาดูด้านในนิดหนึ่งนะฮะ ด้านหน้าครับ เป็นลายในส่วนของทาง Deva Natural ครับเหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับเป็นลายธรรมดาเลย สำหรับเป็นการแพ็กเกจในการจัดส่งเท่านั้นนะครับ ด้านในครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวกันกระแทกครับสำหรับการวางการ์ดจอเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวกล่อง เป็นตัวกล่องธรรมดาแหละครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ สินค้าแบบ OEM ครับต้องบอกว่า เป็นสินค้าตัวการ์ดเพียวๆนะครับ จึงไม่ได้มาพร้อมกับการรับประกันนั่นเองนะครับผมแต่ในเมื่อมาพร้อมการจัดจำหน่ายนะฮะของทาง Deva Natural นะครับเราก็จะมีการ รับประกันให้นะครับผมโดยจะมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆคนทำงานนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับการ์ดจอทั้งในตระกูลของ NVIDIA Quadro และ AMD FirePro ครับจะได้รับการรับประกันที่ 1 ปี 2 ปี แล้วก็ 3 ปีนะครับผมให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันเลยนะครับผมในส่วนนี้สำหรับกล่องแพ็กเกจนะครับที่เป็นแบบ 1 ปีก็จะเป็นกล่องสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วน 2 ปีและ 3 ปีจะมาแบบกล่องสีดำนะครับผม ซึ่งก็จะแตกต่างกับกล่องที่เป็น Retail Box ครับที่จะได้การรับประกันนะครับมาจากโรงงานที่ 3 ปีนะครับผมหรือประกันแบบ 5 ปีจากทาง Deva Natural นะครับผมนี่ก็เป็นความแตกต่างนะครับนอกจากในเรื่องของระดับราคานะครับทางเลือกของการรับประกันอีกด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นความแตกต่างนะครับในส่วนของการ์ดจอที่เป็น OEM นะครับแล้วก็ Retail Box นะครับผมอย่างที่ได้บอกไปครับในส่วนของ ลักษณะนะครับของการแพ็กเกจวางจำหน่ายนะครับรวมไปถึงลักษณะการใช้งานนะครับการ์ดจอทั้งสองกลุ่มก็แตกต่างกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้การ์ดจอเพียวๆนะครับอยากได้ประสิทธิภาพของการ์ดจอไปอัปเกรดคอมใหม่นะครับไปประกอบคอมใหม่เพียงอย่างเดียวนะครับโดยไม่สนใจในส่วนของแพ็กเกจนะครับในการวางจำหน่ายก็สามารถเลือกซื้อการ์ดจอที่เป็น OEM ได้นะครับผมซึ่ง โดยในส่วนของการรับประกันนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของระดับราคานะครับการ์ดจอทั้ง2กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับผมซึ่งก็การ์ดจอ OEM ก็มีให้เพื่อนเลือกซื้อได้นะครับตาม ระยะประกันนะครับผมก็สามารถเลือกซื้อได้ตามต้องการเลยทีเดียวนะครับผมหวังว่าวิดีโอในครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนทำงานนะครับที่ยังมีข้อสงสัยว่าการ์ดจอ OEM เนี่ยแตกต่างกับการ์ดจอทั่วไปอย่างไรนะครับผมแล้วก็มันคืออะไรนะครับวันนี้เราก็มา ไขข้อสงสัยสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าการ์ดจอ OEM และการ์ดจอ Retail Box คุณภาพไม่แตกต่างกันครับเป็นของแท้ 100% เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การเลือกซื้อของเพื่อนๆครับว่าจะต้องการตัวการ์ดเพียวๆนะครับหรือว่ามาพร้อมกับกล่องแพ็กเกจวางจำหน่ายนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจการ์ดจอ OEM นะครับตอนนี้เรามีวางจำหน่ายการ์ดจอทำงานทั้งในกลุ่มของ NVIDIA Quadro และ AMD FirePro ทุกรุ่นนะครับย้ำว่าทุกรุ่นนะครับก็จะมาพร้อมกับการรับประกัน 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับส่วน Retail Box ครับก็จะมาพร้อมกับการรับประกัน 3 ปีรวมไปถึงการขยายการรับประกันจาก Deva Natural เป็น 5 ปีแล้วครับตอนนี้ก็สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะทาง Facebook FanPage ของเรานะครับหรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์ของเรานะครับผมและพบกันใหม่กับการรีวิวผลิตภัณฑ์ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Just comes and goes. No worries, no worries. I swear like a sailor and say screw you, Taylor Swift.
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก